Bangkok gossip กระซิบ
โอ้พี่นีโน่รูปนี้ก็ดูดี ดูหล่อ ดูเท่ทุกยุคทุกสมัยเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะครับ วันนี้นะฮะบอสมีนัดสัมภาษณ์กับระดับปรมาจารย์ด้านพิธีกรนั่นก็คือพี่นีโน่เมธานีนั่นเอง ในฐานะที่บอสเนี่ยเป็นรุ่นน้องตัวเล็กคนหนึ่ง
ยังไงแซะ
จะไปถามวิชาหน่อย จะได้เอาปรับใช้ในการเป็นพิธีกรรายการ Bangkok Gossip กระซิบกระซิบเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเดี๋ยวครับผม
เจอหน้าจะไม่ชวนเมาก็ไม่ได้เฮียนีโน่เขาผ่านมาทุกยุคทุกบทบาทละจนน้องใหม่ในวงการอยากขอคารวะ
โอ้พี่โน่ยังดูหล่อยังดูหนุ่มยังดูแบบแข็งแรงอยู่เลย
วงการนี้ห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตายครับผม
แก่ไปแล้วสู้เด็กๆไม่ได้ใช่ไหมพี่โน่
สู้สู้เด็กไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องสู้กับรุ่นเรา
พี่โน่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไง
พยายามงดน้ำเย็นน้ำเย็นใช้ได้ใช้ล้างหน้าอย่างเดียวเป็นสูตรของพี่เลยเพราะว่ารูขุมขนมันจะกระชับขึ้นแล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะที่สุด
โอ้
นะครับ
ช่วงนี้เนี่ยพี่โน่มีงานอดิเรกอะไรไหมฮะ
หลักๆก็คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยในแว่นเย็นตาโฟครับเผือกทอดครับแนะนำครับ
เฮ้ย ระหว่างเปิดท่อกับพ่อค้าใครแซ่บกว่าคะ
อันนี้พ่อค้าไม่ค่อยแซ่บแล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็มีโรงแรมแมวชื่อ Sika Cat Boutique Hotel ครับ
อยากย้อนวัยนิดนึงตอนที่พี่โน่เล่นกับช่องสามครั้งแรกเนี่ยเล่นเรื่องอะไร
เรื่องแรกอุ้ยเอาแล้วของพี่ดาไทยรัฐแม่จอมยุ่งนี่เรื่องที่สองคู่กับขวัญตั้งแต่นั้นก็เล่นช่องสามมาตลอดจนกระทั่งพ่ออีสุประวัติเห็นความตลกของเราแล้วก็มาถามเรายอมไหมที่ไม่เล่นเป็น
เรื่องอะไรอะ อ๋อ
เอา
พระเอก
แล้วยอมไหมพี่โน่
แล้ว
เพื่อตังเรายอมหมดครับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเป็นพระเอกเลยครับแต่คุ้มครับส่วนใหญ่เล่นแล้วคนจะฮาของพี่ไก่นี่เคยเล่นพ่อไก่แจ้ก็ฮามาก
เรื่องที่เป็นภาพจะพูดถึงพี่นีโน่เนี่ยต้องนึกถึงเรื่องนี้มีไหมฮะ
เนี่ยพ่อไก่แจ้เนี่ยยังมีคนทักตลอดเวลาเลยว่าเล่นตลกมากก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อเราว่าเล่นละครแนวตลกได้ดี
เออ นอกจากจะเป็นนักแสดงยังเป็นพิธีกรแล้วก็นักร้องด้วยอ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาท์มอยกันครับผม
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ถึงเวลาที่พิธีกรระดับตัวพ่อเราต้องปล่อยของให้พิธีกรรุ่นน้องแล้วแหละเอาไม้เรียวมา
นอกจากจะเป็นนักแสดงเป็นนักร้องแล้วก็มีพิธีกรด้วย
พิธีกรเนี่ยจำได้รายการแรก Only One Sunday เป็นรายการแรกที่แจกรถยนต์รายการที่สองคือ Master Key ทำไล่มาเรื่อยเลยสี่ปีทอง
รายการอะไรฮะ อ่า
Master Key สี่ภาค The Winner ทำอยู่ยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะแชร์มหาชน
อยากรู้มาก
อีกสามปี
พี่โน่มีคำแนะนำอะไรให้กับพิธีกรหน้าใหม่หรือกับผมแบบตัวเล็กๆคนนี้มีอะไรอยากแนะนำไหม
พี่ว่านะปัจจุบันเนี่ยการเป็นพิธีกรมันเปลี่ยนไปแล้วเด็กๆดูเราก็อาจจะมองเราเชยแล้วมันเป็นธรรมชาติเราก็จะมีไอดอลที่เขาเรียกว่าต้องดูเอาเยี่ยงเอาอย่างก็จะมีพี่ต่อยไตรภพอย่างพี่เจอพี่ต่อยก็จะเรียกอาจารย์เพราะสอนเราหลายเรื่องมาก
อืม พี่ไก่นี่นับไหมฮะ
พี่ไก่ก็อาจารย์นะแต่ว่าพี่ไก่เนี่ยเป็นคนโชคดีมากในวงการไม่มีใครเขาเรียกว่าป้าไก่ไม่มีใครเรียกลุงไก่
เออ ต้องเรียกว่าอะไรฮะ
พี่ไก่อย่างเดียวแต่คนเรียกเราพ่อ
โอ้โห เออ
คนนี้
พี่โน่ผมมีแบบคำหนึ่งอยากให้ คิดถึงฉันไหม
คิดถึงฉันไหม
เพราะว่าพี่โน่เป็นนักร้องด้วย
เคยเป็นเคยเป็นปัจจุบันก็ไม่ได้ร้องแล้วเพราะว่ามันดังอยู่เพลงเดียวนะครับ
พี่นีโน่มี plan ที่จะปล่อยเพลงให้แฟนเพลงได้แบบว่า
คิดอยู่คิดอยู่อยากกลับมาสักเพลงหนึ่งทิ้งทวนไว้ให้คนได้ฟังกันบ้าง
ผมอยากฟังพี่นีโน่แบบร้องสักท่อนหนึ่ง
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า
เสียงนุ่มมากพี่นีโน่ให้พี่นีโน่ฝากผลงาน
ในโทรทัศน์ก็เห็นอย่างนี้แหละครับมารับเชิญนะครับตามรายการต่างๆแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยติดตามครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นีโน่มากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Bangkok Gossip กระซิบ